เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันพุธที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เรากำลังพูดคุยกันโดยเรื่องธรรมชาติเพื่อความพ้นทุกข์ ตอนสมมติไม่ใช่ติ้งต่างแต่เป็นความจริงอีกอย่างไม่ยิ่งหย่อนกว่าปรมัตถ์ ใดๆในโลกล้วนสมมติ พูดมาแล้วหลายครั้ง แม้จะยังไม่สิ้นกระแสความ แต่เห็นว่า ถ้าจะพูดให้หมดจริงๆพูดทั้งเดือนทั้งปีก็ไม่มีวันหมด ควรจะสรุป ตอนนี้ ไว้เพียง คลิปนี้เพื่อที่ คลิปใหม่ก็จะได้ พูดตอนใหม่เรื่องใหม่ ที่ยังมีอีกมากมายกันต่อไป คลิปนี้ก็เลย จะได้สรุป ตอนสมมติไม่ใช่ติ้งต่าง แต่เป็นความจริงอีกอย่างไม่ยิ่งหย่อนกว่าปรมัตถ์ ใดๆในโลกล้วนสมมติ เอาไว้ว่า สมมติกับปรมัตถ์ มันสำคัญจำเป็นไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน สมมติที่พระพุทธเจ้าตรัสมันไม่ใช่เรื่องติ้งต่างอย่างเด็กเล่นขายของ แต่มันเป็นความจริงอีกอย่างหนึ่ง ถึงเมื่อเปรียบเทียบกับปรมัตถ์แล้วมันก็ย่อมจะเป็นความจริงเทียม คือไม่แท้ แต่ ในอีกแง่มุมหนึ่งมันกลับสำคัญจำเป็น อาจจะยิ่งกว่าปรมัตถ์เสียด้วยซ้ำไป ในชีวิตของสรรพสัตว์ ดังนั้น เราต้องเห็นความสำคัญของสมมตินี้ ให้อย่างน้อยก็ต้องไม่ยิ่งหย่อนกว่าปรมัตถ์ ผู้ที่จะ สอนธรรมะ จะไปเน้นแต่ปรมัตถ์โดยลืมสมมติไม่ได้ เหมือนที่หลวงปู่พุทธทาส ก็พูดเสมอว่าปรมัตถ์ไม่กลับมาโลกาจะมืดมน สมมติคือศีลธรรม ไม่กลับมาโลกาจะพินาศ ปรมัตถธรรมกับศีลธรรมนี่มันต้องคู่กัน ศีลธรรมทั้งหมดนั่นแหละมันอยู่ในชั้นสมมติ เพราะสมมติมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ ตัวตนคนสัตว์กูมึงมันฉันเธอ สังคม ชุมชนประเทศชาติ ทั้งหมดทั้งสิ้น เศรษฐกิจการเมือง หรืออะไรก็สุดแท้มันไม่มีสิ่งไหนที่ไม่ใช่สมมติ ถ้าเราพิจารณาอย่างลึกซึ้งเราก็จะเห็นว่า ไปไปมามาอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับ สรรพสัตว์โดยเฉพาะมนุษย์นี้ มันไม่มีสิ่งที่มันไม่ใช่สมมติ ยิ่งตอนที่เรามีภาษาขึ้นมาแล้ว คือจากเริ่มต้น สมมติเป็นตัวตนคนสัตว์ขึ้นมา สมมติเป็นเชื้อชาติ สมมติศาสนาคือวิธีที่จะให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วสุดท้ายก็ สมมติเป็นภาษาขึ้นมาพอจากนี้แหละมันสมมติทุกอย่างเลยทีนี้ โดยใช้ภาษาเป็นเครื่องมือในการสมมติ อย่างกระทั่งสิ่งที่เราไม่รู้จะเรียกอะไรเราก็ยังมี อันนั่นอันนี่อันโน้น สิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้โน่นคนนั้นคนนี้คนโน้นมาเรียกเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอันว่าเราเรียกได้ทุกอย่าง ปรมัตถ์ก็เอามาเรียกเหมือนกันคือมี สมมติที่พยายามจะสื่อปรมัตถ์ อย่างเช่นธาตุ รูปนามขันธ์ห้าอย่างนี้เป็นต้นเราก็ตั้งใจที่จะสื่อปรมัตถ์ ถึงแม้ปรมัตถ์จริงๆมันสื่อโดยภาษาไม่ได้ ต้องจิตสัมผัสกับปรมัตถ์นั่นเอง แต่กระนั้นสุดท้ายมันก็ยังต้องมีสมมติขึ้นมาคือมีภาษามาเรียก เป็นนั้นว่าอย่าไปมองว่าสมมติมันเป็นแค่ติ้งต่างอย่างเด็กเล่นขายของเพราะที่แท้มันมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าปรมัตถ์ ในบางแง่มุมมันอาจจะสำคัญยิ่งกว่าซะด้วยซ้ำ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศ อันนี้ก็คือสมมตินั่นเองครับ